สวัสดีค่ะ วันนี้นะแม่ก็มาแชร์ประสบการณ์เขาเรียกว่าอะไรอะ
เกือบตาย
เกือบตายเลยเหรอไม่ถึงกับเกือบตายแต่อันตรายมากก็คือว่า แม่เป็นโควิดเมื่อประมาณ2เดือนกว่าที่ผ่านมาใช่ไหม 2-3 เดือนที่ผ่านมาเสร็จแล้วตอนเป็นโควิดอ่ะก็อาการเบานะไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบว่าไข้ต่ำๆไอนี่แทบไม่ไอเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอาการน้อยมากแต่หลังจากหายโควิดปุ๊บก็มีอาการไอ ไอนี่คือไอเยอะมากนะคะคือไอแบบ non-stop อะไอแบบไอแล้วไอหนักๆเลยอะคือแต่มันไม่ได้ไอตลอดเวลานะมันก็จะแบบอยู่ปกติอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะไอขึ้นมาทีอะมันจะไอแบบไอ แรงมากแล้วมันชอบเป็นตอนกลางคืนด้วยแบบนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็นอนไม่ค่อยได้มันก็ต้องคอยลุกขึ้นมานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือว่ามันตื่นแล้วมันก็ทำให้ป๊าตื่นลูกตื่นด้วยนะเพราะว่าไอเสียงดังแล้วมันก็แบบเอ๊ยยังไงดีก็แบบบางทีก็กินยาเองอะไรเองอะมันก็ยังไม่หาย ก็เลยแบบมัน2เดือนแล้วก็เลยไปหาหมอปรากฏว่าอาการไอนั้นก็คือว่ามันเกิดจากไม่ใช่ลองโควิดตอนแรกหมอก็จะว่าเป็นลองโควิดแล้วคือจริงๆแล้วว่าเขาเรียกว่ามันเป็นภูมิแพ้คือแม่มีโรคที่เป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับหลอดลมอะไรข้างในอ่ะนานแล้วตั้งแต่นานแล้วอ่ะเคยไปหาหมอคนเนี้ยนานละแล้วก็หายไปละหายไปนานมากไม่กลับมาอีกเลยจนกระทั่งเป็นโควิดอ่ะแล้วมันกลับมาหมอเขาก็เลยบอกว่าพอเรามาเจอเชื้อไวรัสแรงๆอย่างเชื้อโควิดอย่างเงี้ยมันไปกระตุ้นข้างในทำให้มันเซนซิทีฟมากสมมุติว่ากระทบร้อนกระทบหนาวไม่ได้เลยเช่นว่าเราแบบ ร้อนแล้วมาเจอเย็นเย็นมาเจอร้อนหรือพัดลมเป่าหัวหรือร้อนเหงื่อแตกหรือโดนฝุ่นโดนอะไรนิดนึงอ่ะมันจะแบบหลอดลมมันจะเซนซิทีฟแล้วมันก็จะแบบไอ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 อย่างเงี้ยก็เลยให้ยามาอยู่1เซตนะแต่ที่จะมาแชร์ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้ที่จะมาแชร์เนี่ยก็คือว่าแม่ดันพกของแม่เองคือเป็นยานี่เลยมันเอาไว้พ่นคอใช่ไหมให้มันเย็นๆเวลาแบบไปซื้อของไปซื้อเดินไปเจอผู้คนอย่างเงี้ยบางทีแบบเอาออกมาพ่นเพราะว่ามันจะไอไงพอพ่นแล้วมันก็ช่วยได้นิดหน่อยแบบลดลงแบบตอนนั้นไม่ไปพ่นไอแอใส่หน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันคือยาอะไรคะ
จริงๆแล้วก็ใส่แมสนะไม่ได้ใส่มันคือเขาเรียกว่าอันเนี้ยมันคือคามิโลซานใช่ป่ะแต่ว่ามันมีแม่เคยใช้หลายยี่ห้อยี่ห้ออื่นก็มีมันแบบเอาไว้พ่นคออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายยี่ห้อแหละมันเรียกว่ายาอะไรอะเป็นแบบ mouth spray อะไรอย่างเงี้ยพ่นไปในคอเนี่ยทำอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นยาแล้วก็อ้าปาก อย่างเงี้ย ฉีดกึกให้มันเย็นมันก็จะเย็นพออย่างงี้ก็จะพกในกระเป๋าอย่างงี้ใช่ไหมนี่มีกระเป๋า แล้วก็พกพอรู้สึกว่าอย่างวันนั้นที่เกิดเรื่องก็คือไปซื้อที่นอนก็กำลังแบบเอ้ยลองนอนลองนอนกันแล้วก็แบบอุ้ยจะไอจะไอแล้วเราก็กำลังคุยกับเซลล์อยู่ไง <laughs> คว้างมาเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งถอดมาสใส่แมสด้วยนะถอดแมสออกมาแล้วก็ฉีดคือ เดี๋ยวฉีดไป มันไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมนี่ในกระเป๋ามันมี2ขวดแท้ มันมี2ขวดอยู่อย่างนี้แล้วมันอยู่ด้วยกันนี่มันอยู่ด้วยกันอย่างนี้อันนี้พ่นปากอันนี้แอลกอฮอล์พ่นมือที่แม่พกประจำเหมือนกันเวลานั้นแม่ก็ฉีดฉีดฉีดพ่นมืออย่างนี้ แล้ววันนั้นน่ะแล้วมันมีเนี่ยมันเป็นกลิ่นซากุระแล้วมันกลิ่นแอลกอฮอล์ผสมกันแล้ววันนั้นก็ไม่ได้มองแบบเดี๋ยวนะคะแบบไออย่างนี้ใช่ไหมรีบเปิดปาก นี่มันกลิ่นแอลกอฮอล์นี่โชคดีไม่ได้กลืนอ่ะไม่กลืนแบบพ่นแล้วปกติบางทีเนี่ยฉีดทีเดียวนะแต่วันนั้นรู้สึกว่าฉีดมันไป2ปื้ดเลยละกันปื้ดปื้ดแล้วแบบ แล้วก็แบบ สมองก็คือแบบเฮ้ยทำไมมันกลิ่นนี้เฮ้ยทำไมมันขมปีเลยที่สำคัญคือขมมากทำยังไงดีเฮ้ยแล้วมีการพูดออกมาว่าผิด แล้วพิมก็งงถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะตอนนั้นป๋าถ่ายคลิปพิมพ์ไหมพิมก็หันมามองแม่แม่พูดอะไรวะผิดอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว แม่ก็ปิดแมสแล้วแม่บอกแบบว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วก็อมอยู่ด้วยนะแล้วป๊าก็คงงงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแล้วห้องน้ำมันก็ไกลเหมือนกันนะแล้วจริงๆแล้วมันคงไม่ไกลมันก็ไม่ได้ไกลมากแต่มันมีความรู้สึกว่ามันทรมานแล้วมันเหมือนไกลอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยแม่ก็อมไว้เพราะแม่คิดว่ารู้แล้วว่ามันคือแอลกอฮอล์รู้แล้วว่าหยิบผิดแล้วก็บอกว่า อย่าเพิ่งมีใครมาทักฉันนะสมมติว่าแม่คือแม่อมไปเต็มปากเลยอะแล้วก็วิ่ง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 ไป
ถ้ามีใครมาทักล่ะ
แคมุนหรืออะไรตายแน่เลยถ้ามีใครมาทักเราคงต้องแบบว่าหยุดแล้วก็วิ่งหนีไปเพราะว่าเรามีความรู้สึกกลัวมากเพราะรู้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ที่ห้ามเข้าปาก
ต้องบอกก่อน เราเคยทำคลิปว่าแอลกอฮอล์แบบนี้
กินไม่ได้
กินเข้าไปแล้วเป็นไงคะ
มันจะมีอาการแพ้หลายอย่างอ่ะแม่ก็ลืมแล้วแต่ว่ามันอันตรายมากมันจะเป็นแพ้แบบมันอันตรายอ่ะทีเนี้ยก็เลยแบบรู้อ่ะว่ามันอันตรายมากก็เลยแบบไม่กลืนอมไว้ถึงแม้แบบจะแค่2ปื้ดอะไรเงี้ยแล้วก็ขมมากพอไปถึงห้องน้ำนะก็ไปบ้วนปากที่อ่างล้างหน้าบ้วนแล้วมันก็จะอ้วกเพราะว่ามันมีกลิ่นซากุระอ่ะ คือกลิ่นมันหูปลาต้องลองอ่ะมันแบบ
เออให้ลอง พ่นปากเนี่ยเหรอ
ไม่อย่าไปลองค่ะอย่าไปลองแล้วมันก็อ้วกอ้วกอ้วกอย่างเงี้ยแล้วมันแบบไปห้องน้ำในห้างใช่ป่ะคนเขาก็คงแบบโอ๊ยคนนี้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ไม่ไหวไงแม่ก็แบบเอาน้ำล้างล้างล้างบ้วนล้างบ้วนล้างทำยังไงดีไม่หาย บ้วนไปเป็นสิบสิบรอบก็ไม่หายแบบแอลกอฮอล์มันยังขมอยู่ในปากอ่ะแล้วมันก็มีกลิ่นหอมอ่ะแม่ก็เลยเอาเอคามิโลซานของจริงเนี่ยพ่นทับเข้าไปไงเผื่อว่ามันจะหายจากกลิ่นยิ่งหนักเลยคราวนี้มันปะปนคุ้งโอ้โหยิ่งแบบอ้วกอ้วกอ้วกอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เนี่ยนะอันตรายมากอันนี้เป็นของเข้าปากได้กินได้อันนี้ไม่ได้แล้วก็มวยคู่กันแล้วก็รีบๆจ้าแล้วก็หยิบอันนี้เข้าปากเลยเนี่ยอันตรายมากๆเลยตอนนี้ทุกครั้งที่แม่กำลังอ่ะน้องพิมพ์กับป๊าแบบหยุดดูก่อนว่าถูกขวดหรือเปล่า แล้วตอนแล้วพอแม่ไปบ้วนๆกลับมาป้ากับพิมพ์ก็ถามว่าไปไหนมาเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีวิ่งไปบอกอ๋อเอาแอลกอฮอล์ฉีดพ่นใส่ปากป้าก็ฮะ จริงเหรอทำอย่างนั้นทำไมบอกไม่ได้ตั้งใจมันผิดอะไรอย่างงี้ทุกคนก็ช็อกตกใจว่าแม่บ้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ก็ระวังตัวไว้แล้วกันเพื่อแชร์น้องๆฟัง
ก็มาแชร์เนี่ยของกินได้กินไม่ได้เนาะเนี่ยเอามาปะปนโอเคก็ ตอนนี้อาการไอดีขึ้นแล้วอัปเดตอาการละกันเพราะว่าได้กินยาของคุณหมอเข้าไปนะตอนแรกคุณหมอก็จะดูปอดไงเพราะป๊าก็อยากให้เอ็กซเรย์ปอดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไอเยอะขนาดนี้อย่างงี้ใช่ป่ะทีนี้หมอเขาก็ฟังปอดดูเขาบอกว่าฟังแล้วปอดดีไม่น่าเป็นอะไรยังไม่ต้องเอ็กแต่ว่าให้เอายามากิน1สัปดาห์ถ้าใน1สัปดาห์นี้ยาเซตนี้หมดแล้วแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยคราวนี้จะต้องเอ็กซเรย์ปอดแล้วว่าปอดเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าโชคดีว่าตอนนี้กินไปประมาณครึ่งเซตประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งสัปดาห์ก็เหมือนจะดีขึ้นไหมแปลว่าดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแต่ยังไม่สนิทอ่ะดีขึ้นนิดนึงอ่ะ
ดีขึ้นนิดนึงคือเหมือนอัตราความถี่ในการไอมันต่ำลงแต่เวลาไอหนักมันก็ไอหนักเลยอ่ะคือแต่ว่าเหมือนความถี่สมมติวันหนึ่งไอหนัก10รอบก็เหลือ5รอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม
ประมาณนั้นก็หวังว่าจะดีขึ้นในเร็ววันเพราะว่ามันทรมานมากเลยแล้วแบบช่วงนี้โควิดนะเราไปข้างนอกแล้วเราแบบกระทบร้อนกระทบหนาวแล้วเราไปไอคนเขาก็จะระแวงเราไงว่าอุ๊ยเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องคอยบอกไม่ได้เป็นโควิดค่ะเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยดูเหมือนแบบร้อนตัวไงไม่รู้นะ <laughs> โอเคอ่ะก็มาแชร์ประสบการณ์แค่นี้คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย